ครั้งหนึ่งใน multiverse มันเคยมีตัวละครแซนที่อยู่ภายใต้ธีมของนาวิกโยธิน หรือไม่ก็ธีมทหารในยุคสมัยสงคราม เอาล่ะ ฉันเองผู้บรรยาย ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ Blighttale เรื่องราวการปฏิวัติในโลก Underground สำหรับธีมทหารและราชนาวีต่างๆ ในช่วงแรกของแฟนดอม จริงๆ มันก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเป็นพิเศษ นอกจากจะเป็นธีมศิลปะที่มอบให้กับอิงแซนและเออร์แซน แถมส่วนขยายที่ไปอยู่ใน G อิงและ G Error และนอกจากนั้นก็มันก็แทบไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องอะไรของมันสักเท่าไหร่ จนในช่วงปี 2019 มันก็ได้มีผู้แต่งชาวเกาหลีท่านหนึ่ง ที่มีชื่อว่าซูคุนุ ก็ได้ทำการปล่อย AU ของตัวเองออกมา ไม่ว่าจะทั้งเว็บ Tumblr หรือแม้แต่ภายใน Twitter ก็ตาม เดี๋ยวก่อนนะ มันกลายเป็น X แล้วนี่หว่าสำหรับ AU Blighttale มันนั่นคือ AU ที่ในโลก Underground มันนั้นเกิดการต่อต้านภายในโลก Underground ขึ้นมา โดยจะเป็นการต่อต้านการกระทำของราชาแอสกอร์ซึ่งในเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้บอกเหตุผลด้วยสิ ตัดเรื่องคุณแม่ทอเรียวกับเจ้าแอสเรียวไปได้เลย เพราะในข้อมูลไม่ได้มีการกล่าวถึงเอาไว้ โดยภายในพล็อตเนื้อเรื่องเนี่ย เขานั้นได้อธิบายไว้ว่ากลุ่มของแซนและพาเปลัสพวกเขานั้นไม่พอใจเกี่ยวกับวิธีการปกครองของแอสกอร์ที่อาจเป็นการกดขี่เหล่ามอนสเตอร์ก็เป็นได้ ดังนั้นแล้วกลุ่มต่อต้านในช่วงแรกมันนั้นมีเพียงแค่แซนและพาเปลัสจนกระทั่งสองพี่น้องถูกจับได้ พร้อมกับถูกเนรเทศให้ไปกักขังอยู่ภายใน The Ruin หลังจากนั้นสองพี่น้องก็ได้ทำการรวบรวมกองกำลัง ก่อนที่จะทำการก่อตั้งกองทัพที่มีชื่อว่า The Black ที่พวกเขาต้องการจะปลดปล่อยผู้คนจากราชาผู้บ้าอำนาจในโลกของ Underground ในขณะที่ The Black กำลังรวบรวมกองกำลังทางด้านของราชาแอสกอร์ก็ได้สร้างกองกำลังที่มีชื่อว่า The Light ให้คอยรับมือกับพวกของ The Black ที่จะคอยแทรกซึมเข้ามาภายในมือของเหล่ามอนสเตอร์พร้อมกับทำการปลดปล่อยเหล่ามอนสเตอร์ทุกคนก่อนที่จะรวบรวมพวกเขาให้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเพื่อที่จะต่อต้านกับราชาผู้บ้าอำนาจ โดยสำหรับตัวละครภายในกองทัพของ The Black เริ่มจากแซน the Skeleton ผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพที่ต้องการสร้างอาณาจักรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอิสรภาพให้กับเหล่ามอนสเตอร์ แต่ทว่าภายในส่วนลึกของจิตใจแซนคนนี้เขากลับเป็นคนวิกลจริต และมองว่าสงครามมันนั้นเป็นเพียงแค่งานอดิเรกที่เขานั้นชื่นชอบเพียงเท่านั้น ส่วนเรื่องของจุดอ่อนแซนนั้นรักน้องชายของเขาเป็นอย่างมาก ดังนั้นแล้วถ้ามีใครต้องการจะเล่นงานพาเบลัสแซนนั้นก็แทบที่จะเอาตัวเองไปปกป้องในทันที ทางด้านของพาเบลัสเขานั้นคือ commander อีกคนหนึ่งของกองทัพ The Black และเป็นคนที่จะคอยเฝ้าระวังภัยอันตรายให้กับแซนอยู่เสมอ และอีกหน้าที่หนึ่งเขาคนนี้เป็นเสมือนกับครูฝึก ที่จะคอยฝึกเหล่าทหารใหม่ที่เข้ามาภายในกองทัพของ The Black ไปกันต่อกับตัวละครตัวที่ 3 WD Gaster นักวิจัยและอาสาสมัครภายในกองทัพของ The Black ผู้ซึ่งแทบจะไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ WD Gaster เขานั้นคือนักวิทยาศาสตร์ก็จริง แต่ทว่าสิ่งที่เขานั้นคิดค้นขึ้นมา มันกลับกลายเป็นยาเสพติด ที่มีทางแบบเพิ่มพลังให้กับผู้เสพ จนถึงขั้นเสพติดและไม่สามารถลบล้างมันได้ จนไปถึงยาเสพติดอันตราย ที่จะให้โทษกับผู้เสพไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบที่เสียสติ หรือแม้แต่ยาเสพติดที่มีเวอร์ชัน dark กว่านั้น โอเคตัดไปทางด้านตัวละครภายในกองทัพของ The Light เด็กสาววัยรุ่นที่ได้มาพัวพันภายในสงครามกลางเมืองของเหล่ามอนสเตอร์ นับตั้งแต่ตอนที่แซนนั้นได้สร้างกองทัพปฏิวัติ วันเวลานั้นก็ได้ผ่านไป จนเมื่อจักรวาลของ Blighttale มานั้นมาถึงช่วงเวลาที่ฟริกนั้นได้ตกลงมาในโลก underground แม่สาวหน้านิ่ง ผู้แก้ไขปัญหาด้วยการเจรจาฟริกซ์เธอนั้นเป็นเพียงแค่เด็กวัยรุ่นธรรมดา ที่ดันพลาดท่าตกลงมาในโลก underground เข้า แถมก็ดันตกลงมาภายในพื้นที่ของ The Light หรือก็คือพื้นที่อย่างนิวโฮม การที่ฟิกไม่ได้ตกลงมาภายใน The Ruin มันนั้นก็ทำให้เธอถูกผู้ The Light ทำการจับตัวได้อย่างง่ายดายก่อนที่ในเวลาต่อมา เธอนั้นจะได้ไปพบเจอกับแอสกอร์เข้า และด้วยความเมตตาบางอย่างของแอสกอร์มันนั้นทำให้เธอถูกส่งตัวไปเป็นทหารฝึกหัดภายในกองทัพของ The Light ก่อนที่ในเวลาต่อมาศักยภาพของฟิกมันนั้นจะทำให้คาร่าเลือกที่จะนำตัวของเธอกลายเป็นหนึ่งในแม่ทัพของกองทัพ The Light และถูกวางตัวให้กลายมาเป็นหัวหน้าอัศวินคนต่อไปตัวจากตัวของคาร่าถือว่าฟิกซ์เธอนั้นมีความสามารถที่โดดเด่น จนทำให้ตัวของคาร่าเลือกที่จะนำตัวของฟิกให้กลายมาเป็นองครักษ์ประจำตัวกันเลยทีเดียว ฟิกนั้นจะคอยปกป้องคาร่าไม่ว่าจากสถานการณ์ใดก็ตาม และนอกจากหน้าที่องครักษ์ของเธอแล้ว เธอนั้นมักจะเปรียบเสมือนกับผู้เจรจา ที่เมื่อกองทัพของ The Black และ The Light เข้าต่อสู้กัน ตัวของฟิกนั้นมักจะไปคั่นกลางระหว่างการต่อสู้ เพื่อที่จะเจรจาหาสันติให้กับทั้งสองให้จนได้ ถึงแม้ว่าในบางครั้งมันนั้นจะไม่สำเร็จก็ตาม เพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับตัวละครฟิกภายในจักรวาลของ Blighttale ตัวของเธอมีพี่ชายฝาแฝดด้วยเช่นกัน เนื่องจากจักรวาล Blighttale ผู้สร้างนั้นไม่ต้องการให้ผู้อ่านตีความตัวละครฟิกให้เป็นเพศชายหรือเพศหญิง ดังนั้นแล้วเขาเลยทำให้ฟิกมีตัวละครด้านตรงข้าม เป็นพี่ชายของเธอที่มีชื่อว่าฟิสนั่นเอง ซึ่งมันก็น่าเสียดายที่ไม่ได้มีรูปตัวละครพี่ชายของฟิกซ์อยู่ภายในรูปตัวละครด้วยเช่นกัน เอาล่ะต่อไปทางด้านกับอีกสองพี่น้อง ระหว่างคาร่าและแคชสองหัวหน้าอัศวินผู้แข็งแกร่ง และเป็นเสมือนเจ้าชายและเจ้าหญิงภายในราชวงศ์ของเหล่ามอนสเตอร์ ในช่วงวัยเด็กของทั้งสอง เมื่อยุคสมัยมาถึงช่วงเวลาที่มีกองทัพปฏิวัติแอสกอร์ก็ได้สร้างกองทัพของ The Light ขึ้นมา นับแต่นั้นคาร่าและแคชก็ได้ฝึกซ้อมทักษะการต่อสู้คู่กับตัวของอันไดก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีตัวของฟิกเข้าร่วมกองกำลังด้วยเช่นกันสำหรับเรื่องราวปัจจุบันของคาร่าและแคชสองพี่น้องคู่นี้คือหนึ่งในกองกำลังหลักที่มักจะเข้าเผชิญหน้ากับพวกของแซนและพาเบลัส โดยตัวของคาร่าเธอนั้นไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับการกระทำของพาเบลัสสักเท่าไหร่ เนื่องจากคำบัญชาการของพาเบลัส เขานั้นมักจะชอบใช้งานพวกอาวุธอันตราย สร้างความเสียหายให้ทั้งกองทัพของตนเองรวมถึงกองทัพของศัตรูไปด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าการกระทำที่ไม่สนใจพวกพ้องของตนเองเช่นนี้ มันนั้นทำให้คาร่ารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่สุดท้ายสงครามกลางเมืองของจักรวาล Blighttale มันนั้นก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าใครกันแน่เป็นผู้ชนะ เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต่างก็มีมุมมองที่ชั่วร้ายอยู่ด้วยเช่นกัน นอกจากพวกของแสนที่คลั่งไคล้อิสรภาพแล้ว พวกแม่งก็ออกแนวเป็นคนโรคจิตติดยาด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านกองทัพแสงสว่างหรือ The Light ถึงแม้จะตั้งตนเป็นฝ่ายที่ถูกต้อง แต่ทว่าพวกเขาต่างก็กดขี่ประชาชนอยู่ไม่น้อย แถมตัวละครพี่น้องของคาร่าที่มีชื่อว่าแคช เขาคนนี้ก็มีมุมมองที่น่ากลัวอยู่ด้วยเช่นกัน แคชในช่วงที่เขานั้นใช้ชีวิตอยู่ในราชวงศ์ของเหล่ามอนสเตอร์ เขานั้นได้รับการฝึกซ้อมรวมถึงดาบที่เหมือนกับตัวของคาร่า แต่ทว่าด้วยเหตุการณ์บางอย่างมันนั้นทำให้ตัวของแคชเลือกที่จะหนีออกจากกองทัพของ The Light และเข้าร่วมกองทัพของ The Black รวมทั้งเจ้าตัวเองก็กลายมาเป็นมือขวาให้กับตัวของพาเวลัส โดยในช่วงเวลาที่กองทัพของ The Black เข้าปะทะกับกองทัพของ The Light มันก็มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ฟิกนั้นได้พูดคุยกับพาเวลัสรวมถึงตัวของแคสด้วยเช่นกัน ฟิกนั้นสัมผัสได้ว่าตัวของแคสเขานั้นได้ปิดบังโรคร้ายต่างๆที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นวัณโรคหรือแม้แต่โรคกลัวที่แคบก็ตาม มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟิกนั้นพยายามขอร้องให้แคสกลับเข้ามาอยู่กับฝั่งเธอ แต่ทว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันนั้นก็ไม่สามารถทำได้ แถมผู้อยู่เบื้องหลังโรคร้ายต่างๆภายในโลก Underground ทุกสิ่งทุกอย่างมันนั้นก็เกิดขึ้นจากฝีมือของ WD Gaster ชายวิตฐานที่เป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์คลั่งหรือแม้แต่พ่อค้ายาผู้โหดเหี้ยม ไม่นับความ dark ต่างๆ ที่เจ้าตัวนั้นเก็บซ่อนเอาไว้ โดยภายในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีตัวของกิลบี้ที่จะคอยรับรู้ทุกการกระทำของแกสเตอร์อยู่เสมอ เอาล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของจักรวาล Blighttale ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขาวหรือดำ พวกแม่งก็มีด้านมืดกันทั้งนั้นแหละ อยู่ฝั่งดำคือมีอิสรภาพ แต่ต้องถูกปกครองในฝีมือของชายวิตถาร ส่วนทางด้านของฝั่งแอสกอร์ ถึงจะมีกฎหมายและกฎเกณฑ์ต่างๆ แต่ถ้าจะกดขี่ให้กูทำงานหนักขนาดนี้ ฉันขอไม่เข้าร่วมดีกว่า โอเค ผมวันเดอร์เลอร์ขอตัวไปนอนก่อนละ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกกดไลค์และ subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน อย่างสุดท้ายมันมีระบบ Super Thanks ก็เชิญกดกันได้ตามสบาย เอาละ GGWP Good Game Will Play.